เราได้บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปตั้งใจให้แน่แน่วมุง่งตรงต่อหนทางพระนิพพานกันทุกทุกคนนะลุกนะให้นั่งขัดสมาิโดยเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวา ทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเราเบาๆข้อลูกพอสบายสบายคลขลาๆกับตอนที่เราใครจะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตาอย่ากดลูกในตานะจ๊ะแล้วก็ทําใจของเราให้เบิกบานให้แช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสไรกังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ลดให้ปล่อยให้วางทำใจให้ว่างวางแล้วก็มาสมมุติว่าภายในร่างกายของเราปราศจากอวัยวะไม่มีปอดตบมา้าไตหัวใจเป็นต้นสมมุติให้เป็นที่โลง่ลงว่างๆ เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงกลวงภายในใคล้ายคลายท่อแก้วท่อเพชรใสใสเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงกลวงภายในใคล้ยคลายท่อแกว้วท่อเพชร ใใสใสคราวนี้เราก็มาทบทวนถึงคำสอนของพระเดชพระคุณหลวงปู่ผู้คนพบวิชาตรรมกายที่ท่านสรุปคำสอนธรรมะปฏิบัติว่าหยุด เป็นตัวสำเร็จหยุดเป็นตัวสำเร็จหมายถึงว่าเอาใจที่แวบ,บไปแวบ,บมาคิดเป็นเรื่องราวต่างๆนำกลับมาหยุดนิ่งๆอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือท่านให้กำหนดบริกรรมนิมิตเป็นเพชรเม็ดหนึ่งที่ใสๆไม่มีตำหนิเลย แต่ประเภทนั้นกลมรอบตัวไม่ได้มีเหลี่ยมอะไรไม่มีเหลี่ยมเจรันในแต่มีประกายเหมือนเพชรที่ต้องแสงเจดจ้าให้อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดแล้วท้าคายเอาใจมาหยุดนิ่งๆที่กลางดวงใส ตรึกนึกถึงดวงใสพร้องกับประกอบบริกรรมภาวนาว่าสัมมาอารังสัมมาอารังสัมมาอารังเรื่อยไปเลยแล้วก็ทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอารังจะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใสหยุด อยู่ที่กลางดวงใสๆนี่ท่านให้ทำอย่างนี้นะจ๊ะแล้วหลังจากนั้นก็เป็นขั้นตอนของการหยุดนิ่งแล้วเนะี่ทีนี้เรามาดูตรงนี้ไอ้ที่มันยากว่าจะทำใจอย่างไรเนี่ยมาหยุดอยู่ที่ฐานที่เจ็ดเพราะเราไม่คุ้นเคยเลย ยาใจมาอยู่ตรงนี้นะีมันมีแต่ออกไปทั้งลูกในตาทั้งหูทั้งจมูกท้งลิ้นทั้งกายแล้วคิดเลเื่อยเปื่อยไปแต่พอให้เอามาอยู่ตรงนี้เนี่ยที่ฐานทิจจเนี่ยมันยากยากนะจ๊ะตอนแรกๆเนี่ยยากสำหรับผู้ใหญ่ ง่ายสำหรับเด็กเพราะว่าเด็กนั้นอนะระบบประสาทของเขามันทั้งกายวาจาใจเนะี่ยมันยังบริสุทธิ์อยู่ยังไม่ได้รับการหลอ่อหลอมด้วยระบบของความคิดคิดว่าจะเอาอย่างไรจะทำอย่างไรเอาที่ไหนเอากับใครอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้น ไอ้คิดวจะเอายังไงเอาทีไหนเอากะใกลเนี่ยมันเลยทำให้ใจเนี่ยมันฟุง้งพอยิ่งอายุผ่านการเวลามามากเขาก็คุ้นเคยจนชินเพราะฉะนั้นระบบประสาทจิตใจจริงไม่ค่อยจะบริสุทธิ์มักจะหมองคือเธอคิดออกกันแล้วไป ว่าจะเอาที่ไหนเอากับใครเอาอย่างไรมันก็ไม่มีปัญหาไม่มีแรงกดดันแต่ถ้าคิดไม่ออกสิว่าจะไปเอาที่ไหนเอาอย่างไรเอากับใครเนี่ยมันมีแรงกดดันอีนตรงนี้แรามาเป็นความเครียดที่ทำให้ใจหมองไม่บริสุทธิ์เราถูกโลกหล่อหลอมอย่างนี้เนี่ยยิงโต นานวันเข้าก็ยิ่งหมองหนักเข้ายิ่งเครียดหนักเข้าการจะนึกไว้ที่ศูนย์กลางกายโดยใช้ระบบไม่คิดเนี่ยยากแต่เด็กง่ายเด็กเนี่ยอย่างลูกในอย่างนี้หรือเด็กตัวเล็กๆกวบพกวบอะไรต่รงางถึงสิบขวบ พอบอกหลับตาเขาก็หลับตาพอบอกว่าให้มองไปกลางท้องเขาก็มองนะแต่เขามองเบาๆเขามองแล้วก็ไม่ได้คิดแก็ให้มองเขาก็มองแต่ไม่ได้คิดเพราะนัจิตมันก็หยุดนิ่งปกอบกับบริสุทธิ์อยู่แล้ว บริสุทธิ์ในที่นี้คือระดับความอินโนเซนต์เนี่ยไม่ใช่บริสุทธิ์ขนาดหมดอิเลดนะจ๊ะเพราะฉะนั้นมันก็เข้าถึงได้ง่ายแต่อย่างไรก็ตามผู้ใหญ่ก็ยังสามารถทำได้อย่าเพิ่งไปท้อกันซะก่อนทีนี้มันมีวิธีที่จะวางใจตรงนี้เนี่ยโดยเริ่มต้นตั้งแต่ปรับลูกในตา ต้องอยู่ในองศาเดิมอย่าก,กดลงไปโฟกัสไปที่ศูนย์กลางกายอย่างนี้ไม่ถูกคือพยายามที่จะโฟกัสยิ่งยิ่งกดลงในตายิ่งเครียดยิ่งเพ่งคิ้วจะขมวดเข้าหากันเลยล่ะแล้วมันก็เหนื่อยมันก็ไม่ได้ผลอะไรเพราะจิตมันยาก ความจริงเนี่ยเราไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเหมือนเราเดินไปเนี่ยตาเรามองไปข้างหน้าแต่เราสามารถรู้ได้ว่าคนข้างๆผู้หญิงหรือผู้ชายโดยที่ทั้งๆท,ท,ท,ที่เรามองเหมือนไม่ได้มองคือเรายังมองอยู่แต่มองด้วยจิตสำนึกในสำนึกลึก,ลก มองผ่านอย่างนั้นะทั้งๆลูกตาเราอยู่ในองศาที่มองไปข้างหน้าดูคนดูแผ่นป้ายดูรถลาแต่เรารู้ว่าข้างๆมีคนอยู่ผู้หญิงผู้ชายเด็กผู้ใหญ่ผู้เฒ่าถ้ามองอย่างนั้นมองผ่านๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราหลับตาอยากกดลูกในตา นี่ถ้าเรไม่ฟังผ่านหรือฟุ้งจนลืมฟังคำคำนี้จะมีความหมายมากเลยเดียวคือรูปตราจะอยู่ที่เดิมอยู่ในระดับที่เหมือนเรามองไปข้างหน้าแต่ละปิดแล้วก็ทำความรู้สึกของใจด้วยสำนึกที่ละเอียดอ่อน มองเหมือนไม่ได้มองแต่ว่าไม่ได้มองมันก็เหมือนมองคล้ายๆมีมีละอองดาวเล็กๆหรือเ,เพชรใสๆที่มีคุณค่าอย่างมาหาศาลมากจนกระทั่งเราไม่กล้าที่จะไปแตะต้องไปสัมผัส คุณค่ามากเลือเกินคือเราไม่สามารถจะไปแตะต้องได้ถึงจึงได้แต่มองผ่านผ่านมองผ่านผ่านให้เราทำความสำนึกอย่างละเอียดลึกๆึกสำนึกอย่างละเอียดลึกๆที่แผ่วเบาที่แผ่วเบาเบา ถึงเพชรเม็ดนี้เนี่ยที่ใสๆมีมูลค่ามหาศาลมองผ่านๆโดยลูกในตายอยู่ที่เดิมแล้วทำความรู้สึกเป็นสํานึกอย่างละเอียดที่แผ่วเบาวางไว้ตรงกลางเพชรที่ใสส ั่นแหละคือการนึกในใจอย่างนี้จะทำให้ใจละเอียดได้แค่แตแะแผ่วๆมองผ่านๆแตะแผ่วๆมองผ่านๆด้วยสำนึกละเอียดลึกๆที่เบาๆสบายๆคล้ายดวงดาวในอากาศ ที่เป็นธุลีประดุดละอองของดาวโผล่พ,พุ่งมาที่ศูนย์กลางกายเป็นประกายะยิบระยับนั่นแหละเรามองอย่างนี้แล้วถ้าจะภาวนาก็ต้องภาวนาโดยไม่ได้ใช้กำลังถ้าใช้กำลังเขาเรียกว่าท่องภาวนามันต้อง เป็นเสียงสัมมาอรหังที่ละเอียดอ,อ่อนคลายเสียงเพลงที่เราชอบหรือบทสวดมนต์ที่เราขึ้นใจคล่องปากขึ้นใจอย่างบทสวดสรนเซิญคุณยายอย่างนี้เราคล่องปากขึ้นใจมันดังกล้องกับมาในใจโดยไม่ได้ใช้กำลังในการท่อง สัมมาอรังถ้าเราจะใช้ตั้งใช้แบบนี้ใช้ให้เป็นอย่างนี้ถึงจะถูกหลักวิชาในสำหรับผู้ที่วางใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่7จ็ดไม่เป็นเนี่ยต้องมั่นฝึกฝนสมมุติว่าวันนี้เราทำไม่ได้เพราะแรงไปอดที่จะไปโฟกัสไม่ได้ กดลูกในตามองไปไม่ได้ก็ช่างมันพรุ่งนี้ฝึกใหม่วางแผ่วๆแ,แต่ถ้าแผ่วเกินไปเอา้ามันเผลอหลับหรือฟุง้งล้วก็ฝึกใหม่นั่งฝึกยืนฝึกเดินฝึกนอนฝึกทำภารกิจอะไรแล้วก็ฝึกฝึกไปเรื่อยๆ เพราะมันไม่มีทางลัดอื่นใดที่จะให้เขาถึงจุดที่หยุดนิ่งได้นอกจากความพยายามแล้วก็หมั่นสังเกตปรับปรุงปรับใจเราทุกรอบทุกครั้งทุกวันถ้าเรามีฉันทะขนาดหลงไหลไม่ได้ตายเถอะต้องเอาให้ได้ อย่างนี้เนะี่ยเราจะสมหวังสักวันหนึ่งเราก็จะฝึกได้ทำได้เราจะรู้จักคำว่าพอดีเมื่อเราพอใจมันจะสบายสบาเชาวต่างประเทศยังไงเพราะเขาไม่รู้อะไรมาเลยเหมือนซื้อตั๋วไปดูหนังที่ไม่รู้เรื่องมาก่อน ก้าฟังแล้วก็ทำตามอย่างง่ายๆแก่ทำตัวให้สบายทำใจให้สงบเดี๋ยวก็จะพบแสงสว่างพบดวงธรรมอย่างง่ายๆหลวงพ่อเชื่อว่าโลกหลวงพ่อทุกคนนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาทุกท่านทั่วโลกทำได้ถ้าได้ทำ อย่างสม,ม่ำเสม,มอและทำตามที่ได้แนะนำอย่างนี้นะเดี๋ยว,วเราจะสมหวังทีนี้ถ้าหากว,าว่าเรายังมาวางใจไว้ที่ฐานที่เจ็ดยังไม่ได้เราก็จะเริ่มจากฐานอื่นไปก่อนก็ได้ตรงไหนก็ได้ที่เรามีความรู้สึกพึงพอใจชอบ สบายใจจะนึกว่าตัวเราอยู่ในศูนย์กลางกายที่ขยายไปแล้วเต็มห้องสุดขอบฟ้าก็ได้แล้วใจจเรานิง่งสบายสบายมันจะมีแสงผ่านมาแวบไปแวบมาเป็นดวงก็มีข้างๆข,ข้างหน้าข้างหลังซ้ายขวาล่างบนก็มี ก็เฉยไว้เล่นตัวไว้เรื่อยๆจะไปสนใจทั้งๆท,ที่อยากมองใจจะขาดถ้าเราจ้องก็ะจะหายเผลอหายอีกเพราะนั้นนิ่งอย่างเดียวพอถูกส่วนแล้วเดี๋ยวจะมาอยู่ณนะจุดที่เราพึงพอใจเอง เราพอใจนมโดนโคนกับการงานแล้วก็น้อมเข้ามาที่ฐานที่ 7. เจ็ดหรือบางทีมันลงมาเองเลยเนะี่ยอยู่ตรงกลางใสบริสุทธิ์นี่ในะจําจะเป็นอย่างนี้นะทีนี้ถ้าเรานึกโดงแก้วก็ไม่ออกองค์พระก็ไม่ได้เราก็นึกถึงหลวงปู่บ้างคุณยายบ้าง หรือจะนึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคยก่อนก็ได้เริ่มจากตรงนั้นไปก่อนจะเป็นเพชรนินจินดาผลละหมากลากไม้อะไรได้ทั้งนั้นแต่ต้องเป็นวัตถุสิ่งของที่นึกแล้วสบายใจใจสูงส่งบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นเราก็นึกอย่างนี้ไปก่อนก็ได้ไม่ผิดวิธี พอใจมันนิ่งใจมันสบายแล้วนะเดี๋ยวมันก็มาเองจากฟุ้งมากจะมาฟุ้งน้อยจากฟุ้งน้อยก็มาไม่ฟุง้งจากเมื่อก็จะมาสว่างมันก็จะเป็นไปตามขั้นตอนของมันใครที่นั่งแล้วมันยังฟุ้งอยู่ก็ช่างมันนะลุงนะ มันเป็นเรื่องธรรมดานะเราเป็นมนุษย์ธรรมดา mm hmm. เมื่อชีวิตประจำวันมันต้องคิดความคิดอะไรที่วนอยู่ในใจเรามากมันก็ฟุ้งมากถ้ามีความคิดอะไรอยู่ในใจเราน้อยมันก็ฟุ้งน้อยถ้าเราหัดตัดใจไม่อะไรเอาวอน หรือหัดถักใจให้ได้มันก็ฟุ้งน้อยถ้าตัดใจไม่ได้มันก็ฟุ้งมากเราก็ถือวมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาจะฟุ้งเป็นภาพเป็นเสียงหรือมาทั้งเสียงทั้งภาพก็ช่างมันช่างมันสองคำนี่แหละแล้วก็นั่งเฉยๆไปเรื่อยๆเมื่อเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่ช้า มันจะฟุ้งอยู่ในระดับที่เราไม่ลำคาญทั้งๆที่ฟุ้งเท่าเดิมแต่เราไม่ลำคาญนั่นเราเป็นต่อแล้วแล้วพอเรานั่งในครั้งถัดมารู้สึกว่าเออมันเริ่มโล่งเริ่มโปรง่งเริ่มเบาเริ่มสบายเริ่มตัวขยายเริ่มรู้สึกตัวหาย รือเวลามันหมดเร็วเหลือเกินนั่นก็เป็นมิเตอร์วัดเป็นเครื่องวัดว่าใจเราเริ่มรวมเป็นสมาธิแล้วแต่เขาเรียกว่าคันดิกะสมาธิยังเป็นสมาธิอ่อนๆอยู่ที่เราก็ฝึกไปเรื่อยๆถ้าเรารักที่จะเข้าถึงพระธรรมกายอยากจะมีสุขที่แท้จริง อยากศึกษาเรื่องความจริงของชีวิตยอยากพ้นทุกข์อยากมีที่พึ่งที่ล,ลึกเราก็จะขยันฝึกฝึกไปเรื่อยเดี๋ยวสักวันหนึ่งเราก็จะสมหวังแต่อย่าคิดเลยเถิดพิตกกังวลว่าโอ้กว่าจะเห็นคงตายมึงก่อนตายมึงหรือชาติหน้ามัง อย่าเลยเถิดไปขนาดนั้นนะลุงนะมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมันจะเร็วๆนี้แหละจุดที่จะถึงนะ่มันใช้เวลาแค่วินาทีเดียวเท่านั้นถ้าเวลาใจมันหยุดนิ่งๆได้แต่เราตั้งใจทำความเพียรกันอย่างจริงจังแล้วมันปรับปรุงให้มันถูกหลักวิชา วินาทีเพชรวินาทีพลอยนั่นแนหะจะต้องมาถึงเราอย่างแน่นอนอาจจะคืนนี้ก็ได้อาจจะพรุ่งนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นให้นั่งไอ้สบายใจไอ้เบิกบ้านให้แชมชื่นต้องนั่งอย่างนี้นระลูกนะมันทบทวนเอาที่แนะนำไปนะี่ย คืนนี้ก็เช่นเคยใครเหนื่อยใครเพลียใครง่วงใครตึงก็ปล่อยให้มันหลับที่กลางกายกลางโอแห่งทะเลบุญใครเมื่อยก็ขยับฟุ้งก็ลืมตาแล้วก็ว่ากันใหม่ทำอย่างนี้นะลูกนะให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวทุกๆคนนะลูกนะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆเ,เลจ้ะ